สวัสดีค่ะ เจอน้องเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเปรี้ยวอยู่ที่เสรีไทยรถสวยสาขาสี่แยกตาปานในเมืองสุราษฎร์นะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตรถเข้าใหม่ให้ลูกค้าได้ดูกันก่อนใครเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นในส่วนของ TOYOTA REVO Single Cab ค่ะ ปี 2024 ปีใหม่มาก ใหม่วันนี้ก็คือปี 25 แล้วลูกค้า วันนี้เราจัดปี 2024 มาให้กับค่าตัวน้องอยู่ที่ 649,000 บาท ไม่เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ และต้องบอกเลยว่าโฟวิลของเราเป็นรถเกรด A นะคะ คัดสรรมาให้ลูกค้าดูอย่างดีเลย คันนี้ก็เป็นรถเพิ่งเข้า1คันนะคะ ที่สภาพก่อนวิวงานก่อนพาไปทำสปานะคะ คันนี้บอกเลยว่าตัวรถนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมและไมล์แท้ 100% ด้วยนะคะสำหรับตัวรถก็เป็นสีเทาเงินสวยๆแบบนี้เลย ถ้าลูกค้าอยากได้สีเทาดำเราก็มีมาวางจำหน่ายเหมือนกันนะคะ สามารถทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0903247586 ค่ะ 0903247586 เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลยนะคะ ทักมาปรึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ค่ะ ลูกค้ามาพร้อมเครื่องยนต์ 2.8 นะคะ สีเดิมๆทั้งคัน อันนี้รถเพิ่งเข้าก่อนทำสปา เดี๋ยวเราพาไปล้างชงให้อย่างดีเลย แล้วมาในส่วนของโฉมหน้าหมูป่าค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ดวงไฟนะคะ อันนี้รถ ย้ำว่ารถยังไม่ได้เอาไปล้างนะ ลูกค้าดูสภาพดวงไฟ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะคะ กระจังด้านหน้าเป็น สีดำด้านนะคะ สวยๆแบบนี้เลย โลโก้อยู่ตรงกลางนะลูกค้า ตัวรถรับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ใครอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ทักหาน้องเปรี้ยวได้เลยตามเบอร์ที่แปะไว้ให้นะคะ แล้วก็ของบอกเลยว่าคันนี้ตกแต่งเฉพาะของตกแต่งให้ลูกค้าครึ่งแสน มูลค่ามากกว่า 50,000 บาทแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางใหม่แม็กใหม่บันไดด้านข้างนะคะ คิ้วล้ออันนี้ใส่ให้ใหม่หมดเลย แต่ว่าอันนี้รถขับมาจอดแล้วโดนฝนนะคะ มันเลยเลอะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดให้หมดเลยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อก่อน คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ในส่วนของยางใหม่4เส้น เป็นยางของ All Terrain อย่างดีเลยนะคะ เป็นยางออฟโรดนะคะ ขึ้นเขาลงห้วยนี่คือสบายมากตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนนะคะ ในส่วนของล้อแม็กค่ะ เป็นล้อแม็กลายแฮมเมอร์นะคะ ลายออฟโรดสวยๆ แล้วก็ติดคิ้วล้อมาให้ด้วยทั้ง4ล้อเลยค่ะ บันไดด้านข้างนะคะ มีมาให้เรียบร้อยนะ เครื่องยนต์ 2.8 ค่ะ ไฟเลี้ยวทับทิมด้านข้างนะคะ กระจกด้านข้างเป็นสีดำด้านค่ะ มีในส่วนของคิ้วกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มือจับเป็นสีดำด้าน แล้วก็มีกันรอยมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นกันรอยเดิมๆนะคะ ที่เจ้าของเดิมติดมาให้ แล้วก็สติกเกอร์ค่ะ กระจกเททุกบานเลยนะคะ เรามาดูกันภายในสักนิดหนึ่งค่ะน็อตเดิมโรงงานค่ะ ภายในคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ เห็นเพจเลขตัวถังเลขตัวเครื่องนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปตรวจเช็คได้หมดเลยนะคะ อันนี้น็อตเดิมโรงงานนะคะ ภายในคุมโทนด้วยสีดำค่ะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ รถทำงานทำเงินจะเป็นเบาะหนังก็คือสะดวกสบายต่อการทำความสะอาดนะคะ ลูกค้า ไม่เลอะนะคันนี้นะสะดวกสบายมากๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ คอนโซลด้านหน้าก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำมาให้ซ้ายขวาเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เป็นช่องเก็บอุณหภูมิค่ะ นี่มีช่องเก็บอุณหภูมิมาให้นะคะ ตรงนี้ใส่ของได้มีคู่มือมาให้เดิมๆโรงงานนะคะ แล้วก็มีมือจับค่ะ ตรงนี้หนึ่งที่แล้วก็มีตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกสบายเลยนะคะ แล้วก็ซีลถุงก็ยังอยู่ครบนะคะฝ้าเพดานก็จะประมาณนี้เลยคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราดูเม็ดอาร์ตขอบประตูก่อนเลยสำหรับคันนี้ค่ะ <coughs> อันนี้คือไม่ได้แกะมาเลย แข็งมากเอาไม่ออกลูกค้า อันนี้คือบอกเลยว่าเดิมๆโรงงานแน่นอน นะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของรอบๆคันกันต่อค่ะ นะคะ อันนี้ติด กันรอยมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มีสัญลักษณ์โลโก้นี่สติกเกอร์ 4x4 นะคะ ไฮลักนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็มีในส่วนของกันชนหลังมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถไปใส่ที่ลากจูงเพิ่มเติมได้นะคะ ไฟเบรกไฟท้ายบอกเลยว่าทุกอย่างใช้งานได้ปกติแน่นอนนะคะ สภาพดวงไฟก็จะประมาณนี้เลย อันนี้รถก่อนบิ้วงานย้ำว่าบิ้วก่อนบิ้วงานลูกค้าดู สภาพคือสวยมากนะคะ รถก่อนบิ้วงานช่วงล่างต่างๆ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ใครที่อยากได้คันนี้ก็อย่ามัวรอช้านะคะ ลูกค้าแม็กไลเนอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ เลขไมล์ต่างๆของตัวรถ กุญแจนะคะ มีมาให้ลูกค้า2ดอกนะคะ เป็นกุญแจสำรอง1ดอก แล้วก็กุญแจรีโมท1ดอกค่ะ คันนี้วิ่งใช้งานอยู่ที่ 17,663 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ 100% ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ได้พวงมาลัย power ค่ะ สำหรับคันนี้เนาะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าได้ดูกัน นะคะ test ระบบไฟต่างๆ มีช่องใส่แก้วแว่นมาให้ ซีลถุงยังอยู่ครบนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ เลขไมล์ค่ะ วิ่งใช้งานอยู่ที่
17,663 กิโลเมตร ไมล์แท้ 100%นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ได้หน้าจอสัมผัสเรียบร้อยนะคะ คันนี้ เป็นหน้าจอสัมผัส มีช่องเสียบ USB ตรงนี้มาให้ ระบบแอร์ ระบบไฟ มีช่องเสียบ power outlet นะ อันนี้ใช้งานได้ปกติเลยลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้คันนี้ก็สอบถามมาได้เลยนะคะ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะ เครดิตดีก็จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะคะ ใครที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ติดต่อมาหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้ารถกันต่อนะคะ ให้ดูสภาพรอบๆคันกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงจากตัวรถสักครู่หนึ่งนะคะ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะสำหรับรถเข้าไร่เข้าสวนคันนี้ มาดูในส่วนของแม็กอาร์ตขอบประตูก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เรียงชิดติดกันสวยๆแบบนี้เลย วิธีการดูนะลูกค้าเอานิ้วสอดเข้าไปด้านใน ถ้ารูด้านในตรงกับรูด้านนอกของแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนไม่ได้เปลี่ยนมานะคะ ใครที่ดูรถไม่เป็นลูกค้าก็สามารถพาช่างมาดูได้นะคะ สามารถพาช่างมาดูได้เลยของเรานะคะ ยินดีให้ตรวจสอบได้หมดหน้าเล่มต่างๆนะคะ ของตัวรถนะ สำหรับคันนี้ค่ะ เป็นในส่วนของ TOYOTA REVO Single Cab ค่ะ ปี 2024 กับค่าตัวเพียง 649,000 บาท 649,000 บาท ไม่เพียงหลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมายเลยที่รอคอยคุณลูกค้าอยู่นะคะ สำหรับนะคะรถคันนี้บอกเลยว่ารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ก่อนลูกค้ารับรถไปเรามีช่างของเราตรวจเช็ครถให้ลูกค้ามากกว่า 30 จุดเลย ไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คช่วงล่างต่างๆ ของตัวรถนะคะ เราเช็คเราทำให้หมด แล้วก็ยังมีทีมงานนะคะ ตรวจเช็ครถให้ลูกค้าอีก 274 รายการนะคะ จากบริษัททิเชอร์ค่ะ ประเทศเยอรมนีนะคะ มาตรวจรถให้ลูกค้าอีกด้วยนะคะ ผลตรวจตัวนี้เราสามารถส่งให้ลูกค้าดูก่อนได้นะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ค่ะน้องเปรี้ยวฝากโปรโมชั่นไว้ให้กับคุณลูกค้านะคะ จองแค่ 999 บาทเท่านั้นนะคะ จองแค่ 999 บาท จองถูกมากๆนะคะ แล้วก็มีโปรขับฟรีให้ด้วยสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ มีโปรขับฟรีค่ะ 90 วันค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% นะคะ แล้วยังไม่พอค่ะ ใครที่ดูคลิปน้องเปรี้ยวมารับส่วนลดทันทีค่ะ 5,000 บาท ให้ทุกท่าน ให้ส่วนลดทันที 5,000 บาท ให้ทุกท่าน และโปรอื่นอีกมากมาย มีบัตรฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วมีไฟแนนซ์รองรับกลุ่มลูกค้าทุกกลุ่มอาชีพเลย มีเป็น 10 ไฟแนนซ์เลยนะคะ ที่รองรับคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกสิกรไทย เกียรตินาคิน ธนาชาติ กรุงศรี CIMB ทิสโก้ โอริโคนะคะ ลูกค้าเรามีไฟแนนซ์ รองรับให้คุณลูกค้านะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือคุยรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0903247586 นะคะ 0903247586 เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลยนะคะ ทักมาปรึกษากันก่อนได้เลยนะคะ หรือใครจะเข้าไปดูรถที่สาขากรุงเทพลูกค้าก็สามารถแวะเข้าไปดูได้นะคะ สาขากรุงเทพจะอยู่ที่มีนบุรีหนองจอกค่ะ กรุงเทพมหานครถนนเส้นมิตรไมตรีนะคะ แล้วก็จะมีสาขาภาคใต้ ก็จะมีสาขาในเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะ อยู่ติดกับสี่แยกไฟแดงตาปานในเมืองสุราษฎร์นะคะ แล้วก็จะมีสาขาทางไปสนามบินสุราษฎร์ด้วย ลูกค้าใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลยรถของเราทุกคันออกง่ายมากๆ เอกสารไม่ยุ่งยากเครดิตดีก็ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้องเปรี้ยวด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพามาดูรถรุ่นไหนรอติดตามรับชมได้เลย แล้วสำหรับใครที่ไม่ชอบ Revo นะคะ น้องเปรี้ยวขอฝากทิ้งท้ายคลิปไว้สักนิดหนึ่งนะคะสำหรับ Isuzu D-Max ก็มีเหมือนกัน หรือว่าอยากได้ใส่คอกแบบนี้เราก็จัดมาให้เช่นเดียวกันนะคะ มีตั้งแต่ปี 22 ปี 23 ปี 24 มีหมดนะคะ สามารถทักมาปรึกษากันได้เลยนะคะ แล้วรถทุกคันก็คือเกรด A ทุกคัน คันนี้ก็เพิ่งเข้าเหมือนกัน เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ รีวิวให้ดูคันนี้กันเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ เจอคลิปหน้าพาดูรถรุ่นไหนรอติดตามรับชมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีเลยค่ะ